สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ TalkAmerican by MsLingLing นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้นะคะ ต้องเป็นเพลงนี้เลยค่ะ Ice Cream ของ BLACKPINK กับ Selena Gomez ที่เพิ่งออกมาสดสดร้อนร้อนๆเลยนะคะ หลิงฟังแล้วแบบ โอ เอ็ม จี มัน so cute แบบมันใช่เวอร์น่ารักมากนะคะ แล้วก็คำแสลงเยอะมาก เป็นเพลงที่เล่นคำเก่งสุดๆเลยนะคะ โอเค งั้นเรามาลองแปลแล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยกันเลยนะคะ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
โอเค งั้นเรามา verse แรกกันเลยดีกว่านะคะ เอาจริงนะเพิ่งฟังแบบสามรอบ จะลองได้ไหมลองดู Come a little closer cause you're looking thirsty. I'ma make it better sipping like a Slurpee. Snow cone chili get it free like Willy in the jeans like Billy you be popping like Willy. <laughs> พอได้นะ หายใจแทบไม่ทันนะคะ โอเค เรามาลองครึ่งหนึ่งของ verse แรกกันก่อนนะคะ Come a little closer cause you're looking thirsty นะคะคำว่า thirsty thirsty นะคะจะหมายถึงกระหายน้ำหรือว่าหิวน้ำนั่นเองนะคะ หรือว่ามันจะหมายถึงอยากได้ อยากมากๆก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นประโยคแรกนี้ come a little closer คือเข้ามาใกล้ๆฉันสินะคะ cause you looking thirsty เพราะว่าคุณเนี่ยดูกระหายน้ำงงนะคะ แต่ถ้าแปลความหมายอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณว่าขยับเข้ามาหาฉันได้นะ เพราะฉันเนี่ยดูออกนะว่าเธออยากจะอยู่ใกล้ๆฉันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ I'ma make it better sip it like a Slurpee นะคะ ตรงนี้มีหนึ่งคำศัพท์นะคะคำว่า sip sip นะคะจะเป็น verb นะคะที่หมายถึงจิบนะคะหรือว่าดื่มทีละนิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้ I'm gonna make it better ก็คือว่าฉันเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะคะ เหมือนกับ sip it like a Slurpee เหมือนให้คุณเนี่ยค่อยๆจิบ Slurpee นะคะ Slurpee ก็ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะไอ้น้ำน้ำแข็งใสเย็นๆ Slurpee อะที่เราซื้อกันได้ที่เซเว่นนั่นเองนะจ๊ะท่อน rap นะคะเล็กน้อยของเรานั้น Snow cone chili get it free like Willy โอเค snow cone เนี่ยไม่ทราบว่าใครเคยเห็นไหม snow cone มันจะเป็นไอติมน้ำแข็งใสชนิดหนึ่งที่อยู่ในแบบในในในถ้วยโคนเล็กๆ แบบนี้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่า snow cone เย็นๆนะคะ get it free like Willy นะคะ แล้วก็ได้รับฟรีเหมือน Willy เลยจ้า วิลลี่คือใคร งงอีกนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเล่นคำซะมากกว่านะคะ เล่นคำกับชื่อหนังนะคะที่ชื่อว่า Free Willy นั่นเองนะคะ หนังเรื่องนี้มันหนังที่เก่ามาก แต่ว่า Free Willy ในชื่อหนังเนี่ยมันหมายถึงปล่อยให้วิลลี่เป็นอิสระนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะ <laughs> มันคนละความหมายกับท่อนแรปท่อนนี้ แต่ว่าหลิงคิดว่าเขาน่าจะเอามาใช้เล่นคำซะมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราแปลกันไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เยอะมาก ก็คือใช้คำที่มีสองความหมาย แล้วก็เล่นกับความหมายของมันนั่นเอง โอเค อ่ะ ต่อนะคะ in jeans like Billy อ่ะเนี่ยยังพูดไม่ทันขาดคำและ in jeans like Billy ก็คือว่าเหมือนกับว่าเรากิน snow cone ได้มาฟรีๆเหมือนวิลลี่ แล้วก็ใส่ กางเกงยีนเหมือนบิลลี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะอ้างถึงชื่อเพลง Billie Jean ของ Michael Jackson นั่นเองนะคะ Billie Jean not my love อันนั่นแหละนะคะ You be popping like a willy popping like a willy หรือว่า pop a willy นะคะ จะเป็น idiom แหละ ที่จะพูดถึงท่ายกล้อมอเตอร์ไซค์นะคะ ท่านี้เขาเรียกว่าท่า pop a willy นั่นเองนะคะ จริงๆก็เป็นสำนวนที่จะหมายถึงโชว์ท่าผาดโผนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าได้ไอติมนะคะ กิน snow cone นะคะ ได้มาฟรีเหมือนวิลลี่ แล้วก็ใส่กางเกงยีนเหมือนบิลลี่ แล้วก็ pop a willy ก็คือว่าทำเหมือนกำลังโชว์ท่าผาดโผนนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อนะคะ เกือบจบละ <laughs> verse แรกคำศัพท์เยอะมากนะคะ Even in the sun you know I keep it icy You can take a lick but it's too cold to bite me Brr brr frozen you're the one been chosen Play the part like Moses keep it fresh like roses โอเค Even in the sun ก็จะหมายถึงว่า แม้ว่าจะอยู่ในแสงแดดนะคะ you know I keep it icy นะคะ คุณก็รู้ว่าฉันเนี่ย ก็ยังเก็บความเย็นได้อยู่นะคะ You could take a lick นะคะ ตรงนี้คำว่า lick lick นะคะ จะเป็น verb ที่หมายถึงเลียนั่นเองนะคะ You could take a lick จะแปลว่าคุณเนี่ยสามารถเลียฉันได้นะ เลียได้นะ เออ but it's too cold to bite me ก็คือว่าแต่ว่าฉันเนี่ยก็คงจะเย็นเกินไปที่คุณจะแบบกัดฉันได้นะคะ ก็เหมือนไอติมใช่ไหมเพราะมันคือเราก็เลียไอติมเอาใช่ไหมแต่ว่าเราจะกัดไม่ได้เพราะมันเย็นเกินนะคะ เสียวฟันว่างั้น brr brr คำว่า brr นะคะ จะเป็นเสียงที่ฝรั่งเขาชอบใช้เวลาแบบเวลาหนาวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ brr it's so cold อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นคำคล้ายๆคำแบบ เวลาถ้าเจ็บเขาจะบอกว่า ouch อะไรเงี้ย แล้วถ้าเราหนาวก็คือ brr อ่า get ไหมพอ get เนาะ brr brr แช่แข็ง frozen นั่นเองก็คือแบบเย็นเยือกเลยนะ you are the one you're the one been chosen ก็คือว่าแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ play the part like Moses ก็จะหมายถึงว่าเล่นไปกับบทบาทที่คุณได้เหมือน Moses Moses คือใครมาอีกแล้วคนนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นการเล่นคำอีกแล้วนะคะคำว่า play the part like Moses เราสามารถแปลได้ว่าเล่นบทบาทเหมือนกับคนที่ชื่อ Moses นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยหลิงคิดว่าเขาน่าจะอิงถึงเรื่องในหนังสือไบเบิลนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Moses เป็นชื่อคนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือว่า Moses เนี่ยเขาต้องการที่จะช่วยคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ซึ่งเขาไม่มีทางหนีอื่น ถ้าจะหลิงจำไม่ได้ว่าทำไมถึงไปทางอื่นไม่ได้จนสุดท้ายก็คือ Moses เนี่ยก็คือแหวกแม่น้ำ Red Sea นะคะแหวกแม่น้ำแดงเลยนะคะ แล้วก็ให้คนเดินผ่านนะคะ มันมาเล่นกับตรงนี้ได้ เพราะว่าคำว่า part ตรงนี้มันมีมันเล่นได้สองมันมีสองความหมายนะคะ สามารถแปลว่าส่วนบริเวณ นะคะหรือว่าหน้าที่นะคะเป็นคำนาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าถูกใช้เป็นกริยา มันจะหมายถึงแยกจากกันหรือว่าแบ่งออกนั่นเอง play the part เราสามารถหมายถึงเล่นไปตามบทบาท หรือ play the part ก็คือว่าเธอก็เหมือนกับว่า perform หรือว่าเล่นท่านั้นสิ เล่นท่าแหวกที่เธอทำได้สิ เล่นท่าแบบแบ่งออกแยกออกสิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมาะกับ Moses ทั้งคู่ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่นะเคยแหวกแม่น้ำได้นั่นเองนะคะ หวังว่าจะพอเข้าใจนะคะ Keep it fresh like roses ตรงนี้ไม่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 เล่นคำละ ตรงนี้ก็จะแปลตรงตัว คงความสดชื่นเหมือนดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ หรือว่าเขาจะพยายามตั้งใจ mention ชื่อของโรเซ่นะ อืม ไม่แน่ใจ รู้สึกคิดเยอะมากกับการแปลเพลงนี้นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ chorus สักที oh my god เหนื่อยมากกว่าจะผ่านถึงท่อน โอเค ท่อน chorus นะคะ สูงนิดนึงอะ Look so good yeah look so sweet looking good enough to eat Cold as with this kiss so he called me ice cream Catch me in the fridge where อะไรวะ right where the ice be <laughs> โอเค looking good you look so sweet นะคะ ก็จะหมายถึงว่าดูดีมากเลยใช่ดูหวานหวานหมายถึงตัวฉันนะนะ looking good enough to eat นะคะ แล้วก็ดูดีกำลังพอดีที่แบบน่ากำลังน่ากินนะคะ Cold as with this kiss นะคะ ก็จะหมายถึงว่าจูบนี้เนี่ยเย็นชาสุดๆ so he called me ice cream เขาก็เลยเรียกฉันว่า ice cream นะคะ ซึ่งถ้าจะแปลความหมายตรงนี้อีกทีก็จะเหมือนกับประมาณว่า คือฉันเนี่ยเป็นคนที่ทั้งหวาน แต่ก็มีความแบบเยือกเย็นในเวลาเดียวกัน หรือว่าฉันเป็นคนที่แบบเย็นๆ แต่ว่าก็มีความหวานเหมือน ice cream นั่นเองนะคะ Catch me in the fridge right where the ice be อ่าโอเค Catch me in the fridge จับหรือว่าหาฉันได้เนี่ยในตู้เย็น ถ้าหาฉันไม่เจอเนี่ย ไปหาได้เลยอยู่ในตู้เย็นแน่นอนนะคะ um, right where the ice be ก็คือว่าตรงที่มีน้ำแข็งอยู่นะคะ คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างตัวเขาตัวตัวผู้หญิงกับ ice cream นะคะ เป็นคนที่แบบเย็นๆได้ แต่ว่าก็มีความหวานอยู่ในนั้นนะคะ เลิศอ่ะต่อ Look so good yeah look so sweet baby you deserve a treat Diamonds on my wrist so he call me ice cream You could double dip cause I know you like me โอเค ตรงนี้ look so good น่าจะคล้ายๆเดิมนะคะ ดูดีมากนะคะ you look so sweet แล้วก็ดูแบบหวานๆนะคะ Baby you deserve a treat นะคะคำว่า treat treat นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคำนามที่หมายถึงปฏิบัติ รักษาหรือว่าเยียวยาก็ได้ หรือจะหมายถึงอาหารที่น่ากินหรือว่าของว่างของหวานก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลิงคิดว่าน่าจะเป็นการเล่นคำอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่าแบบ baby you deserve a treat ก็คือว่าที่รักคุณสมควรที่จะได้รับของหวาน เราสามารถที่จะแปลได้ว่าที่รักคุณสมควรที่จะได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ โดยฉันหรือว่าได้รับของหวานที่เป็นฉันคุณคู่ควรกับฉันว่าง่ายๆนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ Diamonds on my wrist so he call me ice cream เพชรอยู่ที่หรือว่าแบบกำไลเพชรอยู่ที่ข้อมือของฉันเขาก็เลยเรียกฉันว่า ice cream What งง Oh my god คุณแม่ค่ะ แปลว่าอะไรนะคะ คือใส่เพชรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอศครีมเนาะ ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า ice นะคะ จะเป็นคำแสลงที่หมายถึงเพชรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะมาแปลก็จะเป็นประมาณว่า เพราะว่าเขาเห็นว่าฉันมีเพชร มีกำไลเพชร ฉันใส่เพชรอยู่ เขาก็เลยเรียกฉันว่า ice cream นั่นเองนะคะ เพราะว่าคำว่า ice มันหมายถึงเพชรนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ต่อ you could double dip cause you know you like me โอเคคำว่า double dip double dip จริงๆคำว่า double dip เนี่ยมันมีความหมายทางด้านเศรษฐกิจ <laughs> ไปไกลเลยเนาะ เออ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมายถึง double แปลว่า สอง ครั้งใช่ไหมสองที dip แปลว่าจุ่มหรือว่าจุ่มลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าคุณเนี่ยสามารถ double dip คือจุ่มลงแบบ สอง ครั้งได้นะ cause I know you like me เพราะว่าฉันรู้ว่าคุณน่ะชอบฉันนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยชอบฉัน คุณก็เลยต้องแบบ dip สองทีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆมันมันมีความหมายความหมายหนึ่งนะ สมมติว่าหลิงทำงานให้กับบริษัทหนึ่งใช่ปะแต่ว่าหลิงทำสองหน้าที่ หลิงก็เลยเท่ากับว่าหลิงอะได้ benefit หรือว่าได้รับสิ่งตอบแทนหรือว่าเงินตอบแทนเนี่ย double จากที่จริงๆแล้วหลิงควรได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่า double dip นะคะ คือได้สองอย่างแต่ว่าจากที่เดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็หลิงคิดว่าน่าจะไม่ได้หมายถึงตรงนั้น โอเค ท่อน post chorus นะคะ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ ice cream chilly chilly ice cream chilly นะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงว่า ice cream เย็นๆ นั่นเองนะคะ งั้นเราไป verse สองกันเลยจ้า I know that my heart can be so cold, but I'm sweet for you, can put me on a cone. You're the only touch you that make อะไรวะ You're the only touch you that get me melting. He's my favorite flavor, always gonna pick him. Something like that นะคะ เราเอาแค่นี้แล้วกันเพราะหลิงคิดว่าหลิงน่าจะร้องไม่ได้แล้วแหละ You know that my heart can be so cold ก็จะหมายถึงว่าฉันรู้ว่าหัวใจของฉันเนี่ยมันก็มันเย็นมากนะคะ ก็ประมาณว่ารู้แหละว่าฉันเป็นคนใจแข็งนะคะ but I'm sweet for you can put me on the cone นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแต่ว่าฉันเนี่ยก็น่ารักกับคุณเสมอนะ เออ you can put me on a cone คือฉันหวานหวานนะคุณสามารถวางฉันไว้บนโคนไอศครีมได้เพราะว่าเหมือนฉันเป็นไอติมไงใช่ไหมฉันเป็นคนเย็นๆเนาะแต่ว่าฉันก็แบบหวานน่าทานคุณเอาไปวางไว้บนไอศครีมโคนได้นะจ๊ะนะคะ You're the only touch that got me melting โอเค ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเออสัมผัสของคุณเท่านั้น your only touch you're the only touch นะคะ คุณเป็นสัมผัสเดียวนะคะ they get me melting นะคะคำว่า melt melt นะคะ เป็น verb ที่หมายถึงละลายนั่นเองนะคะ สัมผัสของคุณเท่านั้นแหละที่มันจะทำให้ฉันแบบ get me melting ก็คือทำให้ฉันละลายได้นะจ๊ะ He's my favorite flavor always gonna pick him นะคะ ก็จะหมายถึงว่าเขาเนี่ยเป็นรสโปรดไอศครีมรสโปรดของฉันนะคะ ฉันก็จะเลือกเขาเสมอว่าอย่างนั้น You're the cherry peach just stay on top of me so I can see nobody else for me though Get it flip it skip it ร้องไม่ได้ โอเค ท่อนแรปๆนี้เราก็จะแปลกันเฉยๆแล้วกันนะ You're the cherry piece นะคะ ก็จะหมายถึงว่าคุณเนี่ย เหมือนเป็นแบบลูกเชอรี่นะคะ Just stay on top of me นะคะ ก็คือว่าให้อยู่ด้านบนของฉันต่อไปนะ เพราะว่าปกติมีไอ ice cream sundae อย่างเงี้ยเขาก็จะมี cherry on top ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นได้สองความหมาย ก็จะเป็นหมายถึงว่าให้คุณเนี่ยเป็นเชอรี่อยู่บน ไอศครีมของฉันต่อไปนะคะ หรือก็จะหมายถึงว่าคุณให้คุณเนี่ยดูแลแบบฉันแบบนี้ต่อไปนะคะ โอเค ต่อไป I can't see nobody else for me no ก็คือว่าในสายตาฉันเนี่ย ฉันไม่ไม่มองคนอื่นมองหรือว่ามองคนอื่นไม่เห็นเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ท่อนแรปที่หลิงร้องไม่ได้นะ Get it, flip it, scoop it, do it like that นะคะ Get it ก็คือว่าอ่ะไปเอามาเลยนะคะ flip flip it ก็คือว่าพลิกมันนะคะ scoop it นะคะคำว่า scoop เนี่ยก็จะหมายถึงตักไอติมนะคะ scoop it ก็คือตักไอติมขึ้นมานะคะ do it like that แล้วก็ทำอย่างนั้นเลยนะคะ oh yeah oh yeah oh yeah นะคะ like it, live it, lick it, do it like that นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแล้วก็ชอบมันนะคะ แล้วก็ live it นะคะ ใช้มันนะคะ lick it นะคะ เราเรียนกันไปเมื่อกี้นะคำว่า lick เลียมันนะคะ แล้วก็ do it like that นะคะ ก็จะหมายถึงว่าเราก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้ละใกล้จบเพลงละ มา มันจะซ้ำท่อน chorus นะคะกับ post chorus งั้นเราข้ามไปท่อน bridge จ้า อ่ะ เอาเป็นว่าท่อนนี้มันเป็นท่อนแรปเพราะฉะนั้นหลิงไม่ร้องมาหลิงร้องไม่ได้ นี่พูดตรงๆเลย ต้องปรบมือให้น้องลิซ่าเก่งมากนะคะ Chillin' like a villain นะคะ villain นะคะหมายถึงตัวร้ายผู้ร้ายนั่นเองนะคะ chillin' like a villain นะคะ ก็จะหมายถึงว่าชิลๆเหมือนคนร้ายนะคะ yeah ราราราเลิศมากเลยนะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะคะเราจะข้ามไปนะคะเอ่อใครคนไหนทราบความหมายนะ คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆ มาอ่านนะคะ ต่อไปก็จะเป็น keep it moving like my lease up นะคะ ตรงนี้ keep it moving ก็คือว่าเออขอให้เดินต่อไปนะคะ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ like my lease up นะคะคำว่า lease lease นะคะ จะหมายถึงสัญญาเช่านั่นเองนะคะ my lease is up ก็จะหมายถึงว่าสัญญาเช่าฉันหมด เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเหมือนว่าสัญญาเช่าของฉันจบลงแล้วนะคะ ต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ Think you fly boy where your visa นะคะ อันตรงนี้เล่นคำอีกแล้วนะคะ แปลกันก่อนนะคะ Think you fly ก็คือว่าคุณน่ะคิดว่าคุณบินได้เหรอ <laughs> งงนะคะ แล้วก็ where your visa ก็คือว่าไหนล่ะวีซ่าของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณบินได้ คุณต้องโชว์วีซ่านะคะวีซ่าอยู่ไหน อ่ะ ตรงนี้เป็นเป็นการเล่นคำนะคะคำว่า fly จะสามารถหมายถึงบินได้ หรือเป็นคำแสลงที่หมายถึง cool หรือว่าเท่นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็แปลได้สองความหมายเนาะ เออว่าแบบเออ ถ้าคุณคิดว่าคุณคิดว่าคุณ cool เหรอ แล้วไหนล่ะหลักฐานอะไรประมาณนี้นะคะ Mona Lisa Canalisa ชอบชอบชอบประโยคนี้มาก Holy shit, this is so good. Mona Lisa Canalisa ตรงนี้มันแปลว่า Mona Lisa Mona Lisa ภาพวาด Mona Lisa ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า Mona Lisa ที่เป็นแบบลิซ่านะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะหมายถึง ความเท่หรือความ unique ของลิซ่านั่นเองนะคะ อย่างโมนาลิซาอย่างเงี้ยก็จะเป็นภาพวาดที่แบบยังไงเป็นว่าภาพวาดที่โด่งดังมากในแบบไฮไลท์รอยยิ้มที่ unique ของโมนาลิซา smile ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับลิซ่าเหมือนกันลิซ่าเองเขาก็มีความ unique แล้วก็มีความเท่ของเขาในแบบของเขา ซึ่งก็จะคล้ายกับภาพวาดโมนาลิซาที่มีความเท่แล้วก็มีความเก๋ unique ของรูปภาพนั้นของรอยยิ้มนั้น อ่า เลิศนะ เลิศนะ โอเค ต่อไปนะคะ needs an ice cream man that treats her นะคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าต้องการแบบ ice cream man สักคนหนึ่งนะคะ มาดูแลเธอ เพราะเธอเหมือนเป็นไอติมใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องการผู้ชายที่เข้าใจเขาได้มาดูแลเขานั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปเราไปท่อน outro นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ร้องยังไง ฟังแป๊บ โอเคทุกคนมาถึงท่อนสุดท้ายท่อน outro แล้วนะคะ เก่งมากนะคะทุกคนปรบมือนะคะ โอเคมา na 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 ice on my wrist yeah like it like this get the bag with the cream if you know what I mean ice cream ice cream ice cream chilli นะคะ น่ารักอะชอบ อ่ะ มาแปลก่อนนะคะ นอกเรื่องมากเลยหลิง Ice on my wrist นะคะก็คือว่าน้ำแข็งบนข้อมือของฉันนะคะ Yeah I like it like this ก็คือว่าฉันชอบมันแบบนี้เลยนะคะ Get the bag with the cream ก็คือว่าไปเอาถุงที่มีครีมด้วยนะคะ งงนะคะทุกคนทำไมเราต้องไปเอาถุงที่มีครีมนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยหลิงคิดว่าน่าจะแปลได้ สอง แบบเนาะเออแบบแรกก็คือว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีไอศครีมแบบหนึ่งที่เรียกว่า ice cream in the bag นะคะก็จะเป็นแบบไอศครีมที่ทำเองได้นะคะ แล้วก็ใส่อยู่ในถุงนั่นเองนะคะ หรือจริงๆแล้วหลิงคิดว่าเขาน่าจะเล่นกับความหมายของมัน นั่นก็คือในเมื่อฉันมี ice ice on my wrist ice ที่แปลว่าเพชรอยู่ในข้อมือแล้วถ้าฉันมีเพชรแล้วเนี่ย งั้น get the bag with the cream เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องมีกระเป๋าเท่ๆสีครีม ถือละสิ ใช่ไหมอ่ะ if you know what I mean ก็แปลว่าคุณน่าจะรู้ว่าฉันหมายถึงอะไรนะสะบัดบ๊อบเบาๆนะคะอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ice cream ice cream chillin' นะคะ ก็คือว่า ice cream ice cream ice cream เย็นๆนั่นเองนะจ๊ะอ่ะ จบ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream.
Oh my god จบแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่น่ารักมาก ชอบมากเลยอ่ะ เออ มัน มันมีความหวานแต่ว่ามันก็มีความแบบเปรี้ยวแบบ flirty แบบ fierce ฟาดฟาดอยู่ในเพลงเดียวกัน ซึ่งหลิงคิดว่ามันก็ เออ มันก็เหมาะเนาะกับเพลงนี้ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการพูดถึงผู้หญิงที่แบบมั่นใจแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต รู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็เป็นแบบ independent girl boss บัดบ๊อบแบบอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็เปรียบผู้หญิงแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นไอศครีมนะคะ ซึ่งเธอก็จะมีทั้งทั้งด้านที่อ่อนหวานหวานหวานนะคะ กับด้านที่แบบเย็นๆของเขาอยู่ในคนเดียวกันนะคะทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบเลิศมากเลยนะคะ ice cream ice cream chillin' นั่นเองนะคะชอบนะคะหลิงชอบเพลงนี้มากเพราะว่าหลิงรู้สึกว่ามันมีคำศัพท์แล้วก็คำอะไรที่คือเขาเล่นกับคำศัพท์เยอะที่มันแบบมีสองความหมายอะ่ะมันทำให้แบบ น่าค้นหาความหมายนั้นนะคะ สนุกดีอะทุกคนหลิงหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แบบทุกคนจะเข้าใจเพลงนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจการเล่นคำของเพลงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรมีเพลง request อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ตามเดิมเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เราจะได้มาติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับหลิงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หลิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จะไปกิน ice cream